สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พบพ้อกันตอนสายๆ พี่น้องเอ้ย เปิดออกมาก็เห็นพาข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
8-9 โมง
8-9 โมงแล้วแม่ อันนี้ผัดเส้น
10 โมง
ผัดเส้น เฮาบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเนาะ ตำบักหุ่งแล้วก็ต้มหอยพี่น้องเอ้ย
10 โมงแล้ว
มาเด้อพี่น้อง หมดจอมากินนำกันพี่น้อง
กินข้าวเช้า
ผัดเส้น เส้นก๋วย เส้นเฝอ บัดอยู่ไทยเอิ้นก็เอิ้นเส้นเล็กเนาะ โผ โผด โผด คนสิกิน
ขายติบข้าวให้แน่
คนสิกินนำหมู่พุ้น อ่ะ พายุ พายุเอ้ย พายุ ข่อยบ่ชวนนะ ข่อยหิวพุ้น
แม่เอิ้น
ข่อยสิกินข้าวอย่างเดียว เบิ่งปากพุ้นนะ
แนวกินพุ้น
เออ
ตุยุ ตุยุ แนมแนวกินบ่ เออ จะเอาตำบักหุ่งนี่บ่ ของแซ่บนี่บ่
บ้านเฮาก็มีข่าวบ่ดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
บ้านเฮาก็มีเหตุเศร้าสลดใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีคนเสียชีวิตอีกแล้ว มีการตายเกิดขึ้นพี่น้อง ก็เป็นแบบเป็น
โรคพยาธิ
โรคของ โรคประจำโต ยินเขาเจ้าว่าเส้นเลือดฝอยแตกเขาเจ้าว่า บ้านเฮานะ ก็บ่ได้ บ่ทันได้เฒ่าเลยเนาะแม่ อายุประมาณ
30
บ่ฮอด ฮอดบ่
ฮอด
ฮอดบ่ ประมาณ 30 นี่แหละ
30 กว่า
กะสิเห็น ใครกะสิผ่านตาเห็นอยู่ดอกเพิ่นก็ดี ชาวยิวเพิ่นก็ดี
เจ๊ เจ๊ตำบักหุ่งแซ่บ
เพิ่นเปิดร้านตำบักหุ่งดอกพี่น้อง ในบ้านเฮานะ เจ๊ยิว กะเป็นเสี่ยวบ่าวไก่หั่นแหละ เพิ่นแหละจกข้าว เพิ่นกะเป็นแบบว่า เขาเจ้าว่าเส้นเลือดฝอยแตกเนาะ ไปมุกดาหาร แต่เพิ่นกะเอาบ่ได้หั้นนะ แบบมันเป็นหนัก อาการหนักแล้ว และอาการหนักแล้วเพิ่นเอาบ่ได้ เพิ่นก็เลยส่งลงมา โอ้ น้องพายุอยากกินนำ อยู่เอ้ย บ่ได้สนนำไผอีก ข่อยสิกินอย่างเดียว
จะเอาตำบักหุ่งบ่
ข่อยสิกินอย่างเดียว เข้ามาได้ไหม นี่ เฮ็ดแจ่วแน่เด้อ นั่น ถ้วยแจ่วตัวน่ะ ต้มมันไก่ยังเลย เอามา ว่าสิให้แม่ไอ้มี แม่มีเพิ่นบ่ค่อยได้กินตำบักหุ่งพี่น้อง น้ำย่อยอยาก <laughs> กินข้าวบ่มีฮะก็มาแต่นาพี่น้อง มาแต่เลี้ยงงัว กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ฮ้อนเด้
แซ่บ แซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บ
ไม่มีเด้อจ้ะ อากาศฮ้อนๆ เมื่อคืนฝนตก หักไฟหักกะมาพี่น้องเอ้ย
เอาหยัง เอา
ไฟดับหักกะมาเมื่อกี้นี่
เอาหยัง
อันนี้แหละ ต้มอันนี้แหละ เอ้ย น้ำกะบ่มี ถ้าก็เอามาแล้วกะ เขากินแล้วเขาก็ไป ตอนเที่ยงซะก่อนจั่งเฮ็ดลาบ อันซี้น เมื่อคืนนี่กินต้มเหมือนเป็ด แต่ว่ามัน แต่กระดูกซี้นเฮาเอาไว้เฮ็ดอันนั้น พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ น้องพายุเอ้ย พายุ พุ่นน่ะ เอา เช็ด เช็ดผักลุง เอา เช็ด เช็ดผักลุงนั่น โอ้ย เช็ด เช็ดนะ เอาลูกชายกับพี่น้อง ลูกชายค้ำ ลูกชายคูณบ่ลูก หอยจูบก็มีแต่หน่วยใหญ่ สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ให้เจ้าให้กินก่อน หมุนหมุน เพราะว่าต้มบ่ได้เฮิงเด้ หมุนเนี่ย โอ๊ย
<laughs>
เออ จะมากินขี้นั่นบ่ จับพี่น้อง พายุกินผักบ่ลูก มา มาแม่มา ผักลูกเบิดเลย ยังผักยังนะ ให้พ่อกินซะก่อน มาลูกมา คนเนี่ย ไปสิ อ่ะ <laughs> เป็นเอียนไปเลย เฮ้ย เฮ้ย นั่งบ่เป็นค่ะ มีแต่ยืนกับไปค่ะ ข้อยอยากกินค่ะ บ่ เจ้าน่ะก็หายแล้วนี่ เพิ่นบ่ได้กิน
อยากได้
เนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อยากได้อยากไปเหรอ
เออ บ่ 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 เออ เด้อ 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 มันขาวผ้าขาวในแนวนี้ ยังหัว ข้างไว้ให้แล้วป้านั่นมากินก็ อยากกินจิวะน่ะได้พี่น้องเอ้ย ยังกินบ่ได้อ่ะ นั่นดิ นั่นดิ จิวะน่ะได้เบิ่งในพักลูกเหี่ยบ่เลยนี่ ขวด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผักขมิกพี่น้อง พูดพูด พูด เจ็ดหมุนเบิด หมุนเบิด อ้าวบ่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  เว้ยยังไงฮันดิ มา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 เสียออกให้มา โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยความดื้อ จึงจึงจึงกระจึงกระจึงกระจึง พูดพูดป้ามาแล้วพูด ป้ามีมาแล้วพูด
แต่ผมมีคุณมาบุคตะ
เนี่ยอยู่ว่าแน่พูดป้ามีมาแล้วพูด บ่ได้สนหยังเลย แม่ ลูกอยากบ่ อยากจะกินลูกอยากกิน
ยังต้นคือตกเลาะ ลูกตุ่ม
เอาเข้ามาเข้ามา
ลูกขี้ตุ่ม
มีฮักเข้ามา
มันยังลูก
อยู่นี่จะอยาก
พี่น้อง กินตัวใด
ดื้อเกิน
กินตัวใด
เลี้ยงสิไปเป็น
เยอะเยอะเยอะ
ไปเป็นในผ้าเขาน่ะบ่ได้กินดอก อ้าปากกูโป่งกูโป่ง
อ้าปากคือลูกนกลูกหนูนี่ มันบ่ได้ปลานะ
มันสิจกอีก
ปลาตัวใดปลาหยัง
ไม่มีไปตึกสะดุ้งเลย 3 มื้อเลยพี่น้องยังบ่ได้ปลา ไปหาเห็ดปวกก็บ่ได้
ช่างปลาบ่ลง
สะดุ้งถิ่มอยู่ห้วย เอ้า มันอยากไปหาก็ไปใช่ปะ
แม่น่ะไปหาเห็ดปวกบ่ได้จักดอก มัน บ่ตาไปกับซันมิวนั่นจนอยากเต็มกระตาเนาะ
เอ้าแล้วจะไปทางไหน
ไปทางไหนบ่เห็น
ทางไหน
กูไปความไปแต่ เครื่องกุ๊กตะกุ๊กไปเทียงไอ้หมอยเด้เขาไปลอมนี่
เขาไปลงกลางบ่
เขาขึ้นลอมมันกูบอกขึ้น กูคิดว่าเขามาย่ำดีนะ เขาก็เห็นแหละ
เขาก็จะเก็บบัด
แล้วเขามาย่ำดีเขาเห็นหนีเขาเก็บเขากล้าไปเก็บน้องเขา
เออ มันปาดยิ่งหน่อย บ่เห็น บ่เบิ่ง
คันดอกน้อย
ว่ามันยังคน
ขึ้นเลย
หน้ากล่อง
ว่าเขาแม่ตาก็ดีสิ
หน้ากล่อง
เดี๋ยวพวกแกงบ่
เสือเจียวขึ้นบ่เป็นแบบนี้
บ่อยู่ในเฮือนเป็นบ่ได้ก้อย
ไม่เกินจ้ะ มี แก้วมา
เจ็บเด้ มีแม่นะ เจ้าว่าให้
มีปลาตัวหนึ่งสัตว์จวด จักมันน่าสะดุ้งหรือนอกสะดุ้งสัตว์จวดไปเลย หลังดำๆ
มีลูกน้อยพี่น้องเอ้ย กินหยังก็บ่ได้กินนำเขาดอก
ยิน อันได้ยินคนตายแล้วก็บ่ได้ลุกมา หมู่จนมาแต่หาเห็ด เฮาบ่ไปหาเห็ด
ยังมีเยอะ เมื่อคืนผัดไฟดับ คนละแตกหนีอึดดิ ผู้เล่นไพ่ก็ไป ไผไปมัน ผัดฝนตกบาดนี้ โอ้ย
เงียบมาก
เขาก็เมือปึงปังก็ปังแล้ว มันบ่มีบ่อนอยู่
เมือไผเมือมันติ ไฟดับเนี่ย ปัญหาตกอยู่ไฟดับ คนตายไฟประดับพี่น้อง มันห่วย คนบ่มีหม่องอยู่ติ ไฟน่ะกะดับตลอดได้พี่น้องเอ้ย บ่แต่ฮือ บ่แต่หึม
บ่ได้ยินเสียงฟ้าดัง
จักเป็นอะไร
ไฟบ้านนี้เป็นจังซี่ มันมีไข่มัน โอ้ย ถ้าสิกินบ่แบบนี้
มันกี่ดินบ่
มันคือ มันเป็นตาสิหยาบ
เฮ้ย มันก็หยาบคือกัน เฮ้ย มันก็หยาบคือกัน
ไผกะแข้วบ่ดีพี่น้อง ป๊าด ข้าวติดมือบ่นี่นะ เอาข้าวให้มัน ถูกข้าวติดมือ
ไปแต่เช้านะ ดึกๆ ไปแต่เช้า
ไปแต่ 5 โมงพุ้น แต่บ่ทันได้แจ้ง
มื้อหน้าก่อน
โอ้ย เอาเพิ่นปิดประตูปุ๊บปั๊บ
ปกติเลยแต่เก่านะ ประตูทะลุมันได้ เพราะว่าไปหนังสือก็ไปแต่ใต้โคมแบบนี้
โอ้ย ใต้โคมไปเลย
น้ำมันลง
ตอนนี้มันบ่ขัวอยู่ประจำนะ ก็บ่ได้
มีเผาปลามาเลยพี่น้องเอ้ย
สุกไวใช่ไหม
เผาก็ยังวะ
อ้าว แม่นบ่แจ่ว โอ้ย
ก็แม่นหั่นแหละ
บ่แม่นแจ่ว ก็สิอีหยังซะเนาะ
ว่าไปขัว
พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไล ช่องแม่มีนะเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เอาน้องพายุไปนอนกับพี่น้อง
สวัสดี